ถ้ามันจะแย่ถึงขนาดไม่มีเงินติดตัวซะเลย อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งถอย ลองดูแบบนี้ที่จะช่วยให้กู้เงินได้ง่ายกว่าเดิม ได้เงินจริง กับวิธีกู้ยืมเงินกับแหล่งเงินต่างๆ อย่างชาญฉลาด โดยที่ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอดมื้อกินมื้ออีกต่อไป ต้องทนกินมาม่าทุกวันไม่ต้องอีกแล้ว สวัสดีครับ Offline Channel นะครับ ช่องทางการกู้ยืมเงินกับแหล่งเงินต่างๆนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงคนที่กำลังเดือดร้อนในเรื่องของเงินอยู่ ที่รายได้นั้นไม่พอใช้ในแต่ละเดือน ต้องอดทนกันมานะครับ โดยเฉพาะกลุ่มคนทำงานหรือว่ามนุษย์เงินเดือนนะครับ ก็น่าจะเข้าใจความรู้สึกตรงนี้กันดี ว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนนั้น บางครั้งก็เกินที่จะรับไหว วันนี้เองนะครับเราก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการที่จะทำให้คนกลุ่มนี้นะครับอยู่รอดได้จนถึงสิ้นเดือน แบบไม่ต้องเครียดกันอีกต่อไป ไม่ต้องเดือดร้อนใครนะครับ ขอแค่ตั้งใจฟัง แล้วก็ตั้งใจปฏิบัติก็แล้วกัน ก่อนอื่นการที่เราจะใช้จ่ายอะไรก็ตามนะครับ เราต้องควรจะคิดก่อนว่า เราจะวางแผนการเงินของเราอย่างไรดี อย่างแรกเลยเราควรจะต้องรู้ก่อนนะครับว่ารายได้หลักจริงๆของเรานั้นต่อเดือนเนี่ยเราได้รับอยู่เท่าไหร่ รวมไปถึงรายได้หลายๆทางที่เราได้ทำด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมอะไรก็ตาม ตรงนี้ให้ถือว่าเป็นรายได้หลักของเราอย่างแท้จริง แล้วเราก็เอายอดตรงนี้เนี่ยแหละครับมาวางแผนกันต่อ นี่คือความคิดเบื้องต้นนะครับ บางครั้งนะครับเรารู้สึกว่าไม่ได้ใช้อะไรทำไมเงินถึงไม่พอใช้ อยากจะให้ลองจดดูทุกอย่างเลยนะครับที่เราได้ใช้จ่ายอะไรออกไป ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ซึ่งเรานั้นจะเห็นภาพเลยว่าอะไรที่จำเป็นและอะไรที่ไม่จำเป็นนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะตัดออกได้ จัดการค่าใช้จ่ายที่จำเป็นนะครับ 50% ส่วนอีก 30% นั้นไว้ให้เป็นรางวัลให้กับตัวเองนะครับ เผื่อว่าเรานั้นอยากจะได้อะไรชอบอะไร จะได้ไม่ตึงกับตัวเองจนเกินไป ส่วนอีก 20% ที่เหลือ อันนี้จะเป็นการออมเงิน ซึ่งจะเป็นเงินสำรองไว้ใช้จ่ายในอนาคต หรือในยามเจอกับเหตุฉุกเฉินจำเป็นขึ้นมา ใครที่ทำได้อย่างที่เราได้แนะนำกันมากับวิธีการใช้จ่ายนี้นะครับ ทุกอย่างที่เราได้บอกมานั้นจะสามารถช่วยพวกเราได้จริง เงินก็จะเหลือใช้ได้จริง ขอให้เรามีวินัยในการใช้จ่ายไว้ก่อนนะครับ และมีความตั้งใจจริงที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงินของตัวเอง ตัดอะไรที่ไม่จำเป็นได้ก็ตัดไปนะครับ ซึ่งตัวเราเองนั้นต้องรู้อยู่แล้วว่าอะไรจำเป็นหรือไม่จำเป็น ถ้าทำตรงนี้ได้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยถึงแม้ว่ารายได้ของเราจะไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับ แต่อย่างน้อยเราไม่ติดลบเนี่ยก็ถือว่าดีแล้ว หรือว่าหากว่ามันสุดๆจริงๆเนี่ยเหลือไม่ถึง 20% เพื่อเก็บไว้ออมนะครับ อันนี้ความสำเร็จอย่างน้อยเลยเนี่ยเราก็ไม่ต้องเป็นหนี้ใครอีก ยังพอมีกินมีใช้อยู่ทุกวันจนถึงสิ้นเดือนโดยที่ไม่ต้องเครียดอีกแล้วครับ รับรองว่าต่อจากนี้ชีวิตในการเงินหรือว่าด้านต่างๆ ไปได้สวยอย่างแน่นอน ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินไม่ขาดมือ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ